เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอก อโนไทยจินดามณี ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า มีชายชาวกัมพูชาคลุ้มคลั่งเดินไปเดินมา บริเวณหลังโรงแรมฮิตโฮเทล หมู่ที่ เจ็ด ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปตรวจสอบพบนายสารัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง พูดจาวกวนไปมา พยายามทำอันตรายบุคคลไปทั่ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอตรวจค้นตัว แต่นายสารัตน์ได้วิ่งหลบหนี มุ่งหน้าตลาดโรงเกลือ บนถนนสีเพน โดยมีพลเมืองดี และเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับกู้ภัยอรัญญประเทศ ได้วิ่งติดตามไป ขณะวิ่งหลบหนีนายสารัตน์ได้เสียหลักล้มลงได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไว้ หลังจากนั้นได้ตรวจค้นตัวนายสารัตน์ผลการตรวจค้นไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย และไม่พบเอกสารการอนุญาตให้เดินทางเข้ามายังประเทศไทย จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายสารัตน์ไปรักษาอาการบาดเจ็บต่อที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ เมื่อรักษาตัวเสร็จสิ้น แพทย์โรงพยาบาลอรัญญประเทศ ได้ส่งตัวกลับมายังสถานีตำรวจภูธรคลองลึก เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงนำตัวนายสารัตน์ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี ตามกฎหมายต่อไป